มาแล้วเด้อทุกคนตามสัญญากับรีวิวสินค้าของใช้ที่ทุกบ้านต้องมี EP 2 เริ่มต้นกันเลยที่น้องกระถางต้นไม้ คือน้องมินิมอลจริงแกดู น้องน่ารักอะเล็กๆ แบบความมินิมอลเราให้เต็ม 10 แก ตามมาด้วยตะเกียงจ้า ดูก็คือความมินิมอลน้องให้เต็ม 10 นะแก เราไม่ได้มาแบบเดียวนะคะ เรามาสองแบบค่ะ ถังขยะก็มาเด้อ เรามีหลายแบบเลยนะคะ ปิ้งปอง แกคือมันลึกมาก ลึกจริงๆ แก ตามมาด้วยกล่องกระดาษชำระนะคะ มีเป็นแบบแผ่นและก็แบบม้วนค่ะ หาซื้อได้ที่เราเองนะคะ ก็คือแบบมันใหญ่มากแก ใส่ทิชชู่ได้เยอะมาก แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบเจาะผนังนะคะ ติดได้กับผนังทุกรูปแบบแก ก็คือมันจะยึดติดแน่นมาก ดูจากที่ยึดติดเยอะมาก ที่ขาดไม่ได้เลยคือเก้าอี้สนามนะคะ สำหรับคนที่ชอบตั้งแคมป์หรือว่าออกเดินป่านะคะ ก็คือมันดีมากอะ พับเก็บแบบสะดวกจริงๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามดูสินค้าต่อๆ ไปเด้อ